Keep it on the level. Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the ladder while you in need of a shovel.
I could do this all day, I could do this all night.
I could do this all day.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Frost Magical Ice of Siam ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนจะทำตามสัญญาแน่นอนค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
มาดูประติมากรรมทรายขาวที่งดงามค่ะ และตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็อยู่ที่โซนเดอะหิมพานต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ด้านหลังเรานี้นะคะ เป็นประติมากรรมทรายขาวที่วันนี้เราจะเก็บรูปเก็บภาพนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆทุกๆคนกันค่ะ
รับรองว่าเมมโทรศัพท์นะคะ เต็มแน่นอน
เต็มแน่นอน <laughs> ค่ะ
<laughs> เอาล่ะพูดกันขนาดนี้แล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงอยากเห็นความงามของประติมากรรมทรายขาวแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
Around me before we commence the clown. And yeah, keep it on the level, yeah, keep it on the level. I'm climbing up the ladder while you in need of a shovel. Skedaddle.
I'm climbing up the.
สวยมากๆเลยนะแพมนะ
อืม ป่าหิมพานต์สวยมาก
แพมรู้ไหมว่าป่าหิมพานต์เนี่ย มันเป็นป่าที่มีลักษณะยังไง แล้วมันคืออะไร
เออป่าหิมพานต์คืออะไรอะฝ้าย
ป่าหิมพานต์เนี่ย ที่ฝ้ายได้เรียนมานะ คือป่าหิมพานต์เนี่ยเป็นป่าที่อยู่เชิงเขาพระสุเมรุ
ค่ะ อื
ใน
ม
ศาสนาพุทธเนี่ยเราเชื่อว่าเขาพระสุเมรุเป็นที่อยู่ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือเป็นที่อยู่ของเทวดา แล้วก็เป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนนิพพาน เป็นเหมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองนะคะ
อืม
ก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงเขาพระสุเมรุเนี่ยเราก็จะต้องเดินผ่านป่าหิมพานต์พวกเนี้ย
อืม
ซึ่งป่าหิมพานต์เหล่านี้เนี่ยในป่าหิมพานต์จะมีสัตว์ที่เป็นทิพย์
คือยังไงหูทิพตาทิพย์อะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ ที่เขาเป็นมงคล เป็นสัตว์ที่คอยปกปักรักษาเขาพระสุเมรุ
อ๋อ อ
ป้องกันื
ม
พยันตรายต่างๆก่อนที่
ก็เหมือนเป็นเทพสัตว์
ใช่ค่ะเป็นเทพที่เป็นสัตว์
อืม อื
นั่นเองที่เป็นแบบว่าเป็นสัตว์มงคล
อ่า
ในความเชื่อของคนไทยหรือว่าชาวพุทธนะคะนะก็เป็นสัตว์มงคลต่างๆก่อนที่จะขึ้นถึงเขาพระสุเมรุเนี่ยก็จะผ่านป่าหิมพานต์นี้และจะมีมหานทีสีทันดรคอยกั้นล้อมรอบเขาพระสุเมรุเอาไว้
ค่ะ มหานาทีสีทันดรคืออะไรอะฝ้าย
เป็นมหาสมุทรที่ ในน้ำเนี่ยจะมีปลาอานนท์
โอ้โห
รู้จักปลาอานนท์ไหมปลาอานนท์เนี่ยเขาจะเหมือนเป็นเหมือนปลาที่อยู่ในชาดกของพุทธศาสนา
ไม่รู้จัก อ๋อเคยเห็นละนึกออกละ
เออ ใช่เป็นปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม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 
นั่นแหละมีความเชื่อที่เกิดขึ้นในชาดกหรือนอกนิบาต ของพุทธศาสนาที่เขาจะคอยรักษา
อืม ค่ะ
บริเวณเขาพระสุเมรุเนี่ยป้องกันเหล่าร้ายต่างๆ
อย่างนี้นี่เองโอเค
ใช่ สัตว์พวกนี้นะคะก็จะมีอิทธิฤทธิ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างก็จะมีอย่างสมมติว่า
อืม
นาค อย่างงี้นะสิงห์
อืม
อย่างงี้ที่คอยปกปักรักษาอยู่เป็นสัตว์มงคล
คือ
อืม
ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ค่อนข้างมีความเชื่อหลากหลายใช่ไหมคะฝ้าย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแพมคิดเนี่ยจริงๆรูปปั้นพวกนี้คล้ายพวกรามายณะเหมือนกันเนาะ
ใช่เป็นมันก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งในศาสนาพราหมณ์คือในเอเชียเนี่ยเรามีความเชื่อแบบเดียวกันคือเราเชื่อว่าศูนย์กลางของจักรวาลคือเขาพระสุเมรุ
อืม อ๋อ
ศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยคือเขาพระสุเมรุแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยเราก็ต้องผ่านเนี่ยสิงสารสัตว์เหล่าเนี้ย
อืม อืม
ฝ่าฟันเข้าไปก็เหมือนกับเป็นการสอนเรา
อ่า
ว่าก่อนที่เราจะถึงจุดมุ่งหมายหรือก่อนที่เราจะบรรลุ ไปถึงนิพพาน
อืม
ก็จะต้องฝ่าฟันก็จะต้องฝึกฝนตัวเอง
อุปสรรคอืมต่างๆสุดยอดเลยค่ะ
จนกว่าจะถึงนิพพานนั่นเอง เอ อ
Club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Pros down, G's up. I see Xzibit in the cutting, man. Roll them trees up. If you watch how I move, you
อย่างที่ฝ้ายได้บอกนะคะก็คือป่าณตอนนี้ก็คือเขาจำลองป่าหิมพานต์เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม
จากปากทางเข้าป่าหิมพานต์ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่บนบก
อืม ค่ะ
ตอนนี้มาถึงในส่วนที่ของเป็นมหานทีสีทันดรแล้ว
อืมที่ฝ้ายพูดเมื่อกี้เลย
ใช่ก็อย่างที่ฝ้ายบอกนะคะที่มหานทีสีทันดรเนี่ยก็จะมีสัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำอยู่ด้วยอย่างวารีกุญชรนะคะเป็นสัตว์ที่มีตัวเป็นช้างแต่มีหางเป็นปลาอาศัยอยู่ในมหานทีสีทันดรเช่นกัน
อืม อา อะฮะ อืมได้ความรู้มากเลยมาเที่ยวกับฝ้ายนะคะนอกจากได้ความรู้มากแล้ว
อ่าฮะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นความแตกต่าง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ของที่นี่ในตอนกลางวันเนี่ยท้องฟ้าจะตัดกับภาพประติมากรรมสีขาว
ค่ะ
ดูสวยงามมากเลยนะคะแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนให้ฝ้ายบอกดีกว่า
สวยงามมากๆแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะจัดไฟค่ะแสงสีมากมายเลยจัดไฟอย่างสวยงามมากๆนะคะ
คือจะบอกว่าตอนกลางวันก็สวยไปแบบนึงแต่ตอนกลางคืนเวลามีไฟก็ดูมีชีวิตเนาะ
ใช่ ตระการตามากๆใช่ดูเหมือนแบบว่าเรากำลังอยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆ
I thought that you be happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back.
When my junk get the bumping in the club, it's on. I'm with my
ไปตอนนี้เราอยู่ในปากของปลา
เพราะว่า ปากปลาค่ะเหมือนมันจะกินเราเข้าไปเลยอ่ะ
<laughs> ปลาตัวนี้คืออะไรคะฝ้าย
ปลาตัวนี้นะคะชื่อว่าสรงคมัสยาค่ะ
อืม
เป็นปลาที่เขาเชื่อกันว่าจุติมาในร่างของพระวิษณุ
อืมคือเมื่อกี้เนี่ยฝ้ายบอกว่าจะพามาดูปลาอานนท์
อานนท์
แต่ว่ายังไม่เจอ
แต่ว่ายังไม่เจอนะคะ
มาเจอปลาตัวนี้ซะก่อนนะคะซึ่งปลาตัวนี้ก็เป็นปลาที่สำคัญเนาะ
ก็เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในมหานาทีสีทันดรเช่นกันค่ะเป็นร่างจุติของพระวิษณุนั่นเอง
อืม อื มค่ะ
ในการช่วยป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมโลก
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือก็ศาสนาพุทธเนี่ยมักจะมีความเชื่อมต่อกับความเชื่อเนาะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วความเชื่อเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยให้วิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกว่ายังไงเนี่ยคือวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะอธิบายเหตุและผลและที่มาที่พิสูจน์ได้แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยพัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อก็เหมือนกันนะคะก็สามารถความเชื่อเนี่ยก็ในบางความเชื่อเนี่ยก็สอนให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังตัว
ใช่แล้ว
แล้วก็ บางความเชื่อก็ทำให้เราเนี่ยรู้จักที่จะรักโลกรักสิ่งแวดล้อมรักทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ก็ความรู้มากมายวันนี้ที่เรา มาอยู่ณจุดนี้
อืม
อย่างที่บอกไปป่าหิมพานต์ตั้งแต่ปากทางเข้าจนมาถึงตรงนี้ก็มีกุศโลบายมากมายที่สอดแทรกเข้ามานะคะโดยการที่เราเนี่ยศาสนาพุทธของเราเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ก่อนที่เราจะถึงนิพพานเราก็ต้องผ่านพบอุปสรรคต่างๆก่อนที่จะไปถึงนิพพานหรือเขาพระสุเมรุที่อยู่ด้านในื
อ มค่ะแล้วก็สัตว์ต่างๆที่เราเห็นนี่ก็เหมือนกับว่าหลุดมาจากจินตนาการเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มีความผสมผสานกันระหว่างสัตว์บกบ้างสัตว์น้ำบ้างบางทีตัวเป็นสัตว์บก
ใช่
หางเป็นสัตว์น้ำเป็นปลาอย่างงี้นะคะอ้อแล้วเห็นฝ้ายบอกว่าถึงเราจะไม่เจอปลาอานนท์แต่ก็มีเรื่องเล่าใช่ไหม
หางเป็นปลาอะไรอย่างนี้ ค่ะ อานนท์ ใช่แล้วตอนเด็กๆตอนเด็กๆคุณยายเล่าให้ฟังคือตอนนั้นน่ะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น
อา อืม
แล้วคุณยายก็บอกว่าเนี่ยปลาอานนท์เขาพลิกตัวเขาหลับมาเป็นร้อยปี10 ปีแต่วันนี้เขาตื่นแล้วเขาพลิกตัวก็เลยทำให้ผืนแผ่นดินโลกเราเนี่ยสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย
อื ม <chuckles>
เราก็แบบวิ่งหนีกันกลัวไงอะไรอย่างเงี้ยเลยมันเลยทำให้เราแบบว่าเหมือนเป็นกุศโลบายในการสอนเราที่จะแบบว่าป้องกันตัวเองรู้เหตุก่อนรู้ว่าจะป้องกันตัวเองยังไงจะเอาตัวรอดยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อของศาสนาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อทางวิทยาศาสตร์การเกิดแผ่นดินไหวก็เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกอะไรแบบนี้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมประติมากรรมทรายขาวนะคะรูปปั้นของสัตว์ต่างๆในป่าหิมพานต์กันต่อเลยค่ะไปดูกันเนาะว่าสวยงามขนาดไหนและบางตัวเนี่ยฝ้ายอาจจะมีเรื่องเล่าให้เราฟังด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อย่างงี้ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไปชมกันค่ะ
ไปชมกันค่ะ
Was strong, told mom and pop what's wrong is the way. Told myself Why does it fade away? Why are we fall?